จะพาไปขายซอย
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ เอาร้านลาบแผงลอยนะฮะวันนี้นะครับ อยู่ที่หลักสี่นะฮะตอนนี้นะครับ ก็มาสะดุดตาตรงที่เจ้าผึ้งเนี่ยครับ ผมว่าเอ๊ะนึกที่แรกนึกว่าแมงวันนะฮะไม่ใช่ครับ มันกลายเป็นผึ้งนะ โอ้นี่ครับเยอะแยะหมดเลยครับ โอ้โหกัด <laughs> กัดด้วยเหรอ
ต่อยปาก
<laughs>
แม่กูบ่น วันนั้นหนูยืนเฉยต่อยปากน่ะต่อยมันเล่น
นี่ ครับ
อ่า
มนต์ หมั่นไส้ไง
อืมหมันไส้นะ
แต่ปกติมันจะต่อยคนไหม มันจะไทยไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ ไม่เคย
คือเขาจะมาตอมไอ้นี่ครับน้ำเชื่อมใช่ไหมพี่
ใช่ จะมากินแต่น้ำเชื่อทุกวัน
อันนี้มาทุกวันเลยเปล่า อ๋อมันจะมาทุกวันเลยนะ โอ้แสดงว่าเขามีรังอยู่แถวๆนี้นะครับ น่าจะมีรังแถวนี้ มาดูดน้ำผึ้งน้ำหวานจาก ไอ้น้ำเชื่อมของเขานี่ครับแล้วก็กลับไปที่รังนะ ตรงนี้
อะไร
นี่ครับโอ้อะไรเอ่ย
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกนะครับลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก ลาบปลาดุก
อันนี้ลาบปลาดุก
ไม่มีแล้ว
ถ้าทำกันสองคนนะครับ นี่ ร้านนี้ขายกันทุกวันไหมครับเนี่ย
ครับ
ขายทุกวันเลย อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
ก๋วยจั๊บยวนพี่
อ๋อขายก๋วยจั๊บด้วย
ครับผม
ก๋วยจั๊บยวนเหรอ
ครับ
พวกก๋วยจั๊บยวนครับ
อร่อยดีนะ
ก๋วยจั๊บยวน สูตรทางอุบลมีเยอะนะก๋วยจั๊บยวน
ใช่ใช่
อ่า มีเยอะ
อันนี้อยู่อุบลนะครับ
ไม่
อ๋อก๋วยจั๊บยวน เขาใส่หมูยอเนาะ
โอ้ยเจ็บหัวเลย
ใส่หมูยอแล้วใส่หมู
ที่มีกระจกป่ะไม่มีกระเป๋านะ เนี่ยของแบ่ง
เขาบอกว่าอาหารอีสานเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับต้องคนอีสานทำนะ ถึงจะได้แบบฉบับที่อีสานแท้ๆถึงจะอร่อยนะครับ นี่ครับ ร้านนี้เขาเป็นคนที่ไหนครับ
หนูอ่ะอยู่แม่เสลียงค่ะ
อ๋อเป็นคนเหนือเหรอ แม่สะเลียงนี่คนเหนือนะ
ค่ะ
อ๋อคนเหนือทำอาหารอีสานได้เหมือนกันนะ
คนเหนือค่ะ อาหารอีสาน
แล้วลาบเหนือมีไหมฮะ ลาบเหนือไม่ได้ทำนะ
หยิบให้เขาไปตะกร้า
โอ้ผึ้งเยอะนี่ดูผึ้งก่อนนะ
กลางให้พี่เขาหน่อย
แปลกดีนะครับแต่พวกน้ำส้มพวก พริกอะไรไม่ตอนน้ำหวานอย่างเดียว <laughs> อันนี้อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำมันลงมาแล้วเนี่ยใบยะนาง
น้ำ ใบย่านางน้ำใบย่านางสำหรับทำซุปหน่อไม้ อันนี้น้ำปลาร้าต้มนะครับ อันนี้เป็นเครื่องปรุงของเขานะ สามารถทำอาหารได้หลายเมนูครับเครื่องปรุงเขาเตรียมเอาไว้นะ เสร็จแล้วครับลาบปลาดุกครับนู่น ใส่ถุงนะฮะ
กล่องนี้ไม่ใส่ ใครอ่ะ กล่อง
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
มึงนี่ปัญญาอ่อน
ผึ
ปัญญามึงอย่างนั้นอ่ะ
้งดูดน้ำหวานครับ
ของดีๆมีมึงเอาทิ้ง กูจะซื้อมาทำหาอะไร